จุ่มสีนะครับปาดออกนะครับจิ้มแล้วก็ลากนะครับแนะนำเทคนิคนะครับเล็กๆน้อยๆนะครับ
ซ่อมเองสร้างเองช่างสามัญประจำบ้าน
สวัสดีครับผมปุ้ย Mr. Puy นะครับผมสำหรับคลิปนี้นะครับผมก็จะมานี่นะครับทำสีนะครับผนังห้องน้ำนะครับผมเนี่ยนะครับทำสีผนังห้องน้ำใหม่นะครับผมนะครับแล้วก็จะมาแบ่งปันนะครับเทคนิคนะครับเล็กๆน้อยๆในการตัดสีนะครับด้านบนนะครับจากประสบการณ์นะครับโดยตรงนะครับของมือใหม่นะครับที่เพิ่งเริ่มทาสีนะครับครั้งแรกนะครับว่าจะตัดอย่างไรนะครับพอดีผมก็ได้ทำสีในห้องมาแล้วนะครับแล้วก็มีประสบการณ์นะครับในการตัดนะครับผมนี่ในห้องนะครับตรงนี้จะเป็นสีเทานะครับผมก็คือนะครับแผงแรกที่ผมทำตรงนั้นนะครับก็วนมาตรงนี้นะครับผลงานก็แผงแรกอาจจะไม่ค่อยเนียนเท่าไหร่นะครับก็ค่อยๆนะครับเรียนรู้นะครับแล้วก็วิธีการมาเรื่อยๆนะครับจนมาถึงนะครับแผงสุดท้ายนะครับผมตรงนี้นะครับแผงนี้นะครับผมว่ามันเริ่มตัดได้เนียนขึ้นนะครับเดี๋ยววันนี้จะมาดูกันนะครับผมก็นะครับเป็นห้องน้ำนะครับผมจะทำสีนะครับผมก็สีเทาเหมือนกันครับฝ้าเพดานจะเป็นสีควันบุหรี่ไปแล้วนะครับผมก็เดี๋ยวจะมาดูกันนะครับผมเดี๋ยวผมก็จะเริ่มทำการนะครับถอดนะครับอุปกรณ์นะครับพวกนี้ก่อนนะครับแล้วก็จะทำความสะอาดนะครับแล้วก็จะไล่เก็บรอยร้าวรอยแตกก่อนนะครับผมก็มาถอดกันเลยนะครับ โอเคครับตอนนี้ผมก็นะครับถอดอุปกรณ์ออกหมดแล้วเดี๋ยวก็มาปรับพื้นนะครับขูดพวก นี้ออกนะครับผม แซะออกนะครับแล้วก็เช็ดทำความสะอาด ทำความสะอาดนะครับตามซอกตามมุมช่องลมตัวนี้นะครับด้วยแปรงสีฟันเก่านะครับก็ขัดอย่างนี้นะครับเพื่อเอาฝุ่นออกนะครับเพราะว่าเดี๋ยวจะต้องทาสีใหม่หมดนะครับผมก็ขัดไปเรื่อยๆนะครับ เดี๋ยวผมก็จะไล่อุดรูสกรูที่ไม่ได้ใช้นะครับผมแล้วก็รอยแตกร้าวนะครับด้วยนะครับเหมือนเดิมครับ ที โอ เอ อะคริลิกอุดโป๊ซ่อมนะครับสำหรับงานซ่อมแซมรอยแตกร้าวนะครับอุดเลยครับผมสกรูนะครับที่เจาะไปแล้วเราไม่ได้ใช้นะครับ มีรอยแตกตัวนี้นะครับเดี๋ยวผมจะโป๊ด้วยนะครับนี่ ตรงนี้มีรอยแตกนิดหน่อยนะครับก็จะทำการโป๊ไว้ก่อนนะครับเพื่อให้มันดูเต็มๆขึ้นมานะครับ ครับผมก็ต่อไปจะเป็นการทาสีนะครับผมก็เป็นสี ที โอ เอ อีกแล้วนะครับ Four Seasons นะครับเป็นสีทาภายในนะครับสีเทานะครับซึ่งก็ไม่ได้สปอนเซอร์นะครับซื้อมาเองทางนี้พันนิดๆนะครับผม แปดจุดหกสี่ ลิตรนะครับผมเป็นสีเทานะครับสีทาภายในเดี๋ยวเรามาดูกันนะครับผมนี่เดี๋ยวผมจะทาให้ดูนะครับนี่ครับสีประมาณนี้นะครับอันนี้ผมแบ่งออกมานะครับผมมามาดูกันครับครับผมทาตอนนี้ก็คือสำคัญแล้วนะครับเพราะว่าเป็นคนละสีแล้วนะครับตอนนี้พยายามจะให้ไปโดนข้างบนนะครับผมกับข้างล่างนะกิ้งขึ้นไปแบบนี้นะครับ ก็เว้นไว้ก่อนนะครับพยายามจะให้ไปชนด้านบนนะครับผมครับส่วนตัววงกบนี้โดนได้นะครับเพราะว่าวงกบก็เป็นสีเทาเหมือนกันนะครับเดี๋ยวเรามาไล่เก็บทีหลังได้นะครับเก็บสีเทาอีกนะครับก็ไม่เป็นไรนะครับนี่ ทาลงไปในร่องแบบนี้ โดนได้ครับแต่ด้านล่างนี้ก็อย่าไปโดนนะครับผมก็เว้นไว้นะครับประมาณนี้ครับก็กิ้งไปเลยครับ ตอนนี้ก็รอบแรกนะครับเรียบร้อยแล้วนะครับสีนะครับผนังรอบแรกนะครับทุกคนเดี๋ยวรอลงรอบสองนะครับแห้งแล้วนะครับตอนนี้รอบแรกต่อไปนะครับผมก็จะลงรอบสองนะครับแล้วก็จะตัดสีนะครับรอบสองเสร็จแล้วก็จะตัดสีนะครับเก็บสีนะครับผมเดี๋ยวตามดูนะครับว่าจะออกมาเป็นอย่างไรนะครับผมมาลงสีรอบสองกันครับผม โอเคครับตอนนี้ก็มาถึงขั้นตอนสำคัญแล้วนะครับก็คือการนะครับตัดสีนะครับตัดขอบสีนะครับบริเวณนี้นะครับเก็บรายละเอียดนะครับผมก็ต้องบอกก่อนเลยนะครับว่าวิธีที่ผมใช้นะครับอาจจะไม่ถูกต้องทั้งหมดนะครับเพราะว่าผมก็ไม่ได้เป็นช่างสีโดยตรงนะครับก็เพิ่งจะทานะครับผมแล้วก็ปรับนะครับจากประสบการณ์ของผมเองนะครับในการทาแผงข้างในห้องนะครับผมว่าเฮ้ยไอแบบนี้นะมันใช้ได้นะมันรู้สึกว่ามันคมขึ้นนะครับก็เลยจะนำมาแบ่งปันนะครับทุกคนนะครับผมเดี๋ยวมาดูพร้อมกันเลยนะครับผมว่าผมทำอย่างไรนะครับนี่นะครับก็ใช้แปรงนะครับจุ่มสีนะครับจุ่มลงไปนะครับผมคนนิดนึงนะครับสีมันอาจจะเหนียวแล้ว ปาดนะครับปาดแปรงปาดออกนะครับปาดไม่ให้สีมันเยิ้มนะครับผมพอปาดเสร็จแล้วนะครับใช้ปลายนะครับ จิ้มเข้าไปนะครับผม ตรงปลายแบบนี้นะครับจิ้มแล้วก็ลากนะครับ เห็นไหมครับทุกคน แตะปุ๊บนะครับค่อยๆปาดขึ้นนะครับลากนะครับค่อยๆลากไปเรื่อยๆนะครับ จะมองไม่เห็นนะครับนี่เดี๋ยวเดี๋ยวแป๊บนึงแตะข้างล่างก่อนแล้วค่อยๆปาดขึ้นไป นะครับ ปาด นะครับปาดแบบนี้ นี่นะครับเห็นไหมครับ เป็นเส้นตรงนะครับ นี่นะครับประมาณนี้ ที่เหลือเราก็ปาดตรงนี้ นะครับก็ทำไปเรื่อยๆครับผมนี่นะครับทุกคน ปาดมาแบบนี้นะครับ นะครับถ้ามันแห้งสีแล้วเราก็จุ่มสีใหม่นะครับแล้วก็ปาดตรงนี้ก่อนนะอย่าไปจิ้มเลยนะครับเพราะว่าเดี๋ยวขนแปรงนะครับมันจะมันจะดีดไปโดนก่อนครับเราก็ค่อยปาดขึ้นมานี้ นะครับ มันจะทำให้เราตัดสีได้นะครับคมขึ้นมานะครับประมาณนี้ครับเนี่ยนะครับทุกคนเห็นไหมครับ รอยที่เราตัดมันจะคมนะครับผมบางคนบอกทำไมไม่ใช้กาวนะครับติดนะครับก็คือบางทีผมว่าถ้าที่ผมลองดูนะครับการใช้กาวนะครับก็จะเสียเวลามาติดกาวนะครับผมสู้เราปาดเลยไม่ได้ครับไอ้ส่วนที่ใช้กาวเดี๋ยวจะมีอีกจุดหนึ่งนะครับที่ต้องใช้กาวติดนะครับผมอาจจะไม่คมเหมือนช่างมืออาชีพนะครับแต่ก็นะครับดูให้ทุกคนดูนะครับมันก็จะไม่เลอะเทอะนะครับผมเหมือนกับข้างนอกนะครับในการทาครั้งแรกนะครับอาจจะไปเลอะนี่นะครับฝ้านะครับโอเคเดี๋ยวผมจะทำต่อให้เสร็จเลยนะครับเดี๋ยวมาดูตอนเสร็จพร้อมกันนะครับผม ครับผมก็มาถึงบริเวณที่ต้องจำเป็นต้องใช้นะครับกาวหนังไก่นะครับหรือกาวย่นนะครับติดนะครับนะครับไว้ป้องกันนะครับไม่ให้มาโดนบล็อกลูกแก้วนี่นะครับผมก็เดี๋ยวผมจะทาสีตรงนี้ด้วยนะครับผมก็ติดเลยครับผม นะครับก็ติดนะครับให้เสมอเลยนะครับผมก็ติดทั้งหมดนะครับ ผมจะให้ทุกคนดูใกล้ๆครับนี่นะครับนี่นี่ครับ เห็นไหมครับ อันนี้ก็จะใช้กระดาษนะครับเทปกาวนะครับย่นหรือว่ากาวหนังไก่ติดนะครับก็จะออกมาประมาณนี้นะครับผมส่วนนะครับนี่ตรงนี้นะครับส่วนเส้นขอบตัดระหว่างสี เพดานกับสีผนังนะครับที่ผมแนะนำเทคนิคนะครับเล็กๆน้อยๆนะครับจากประสบการณ์ของมือใหม่นะครับเพิ่งทาสีนะครับนี่ครับก็จะออกมาประมาณนี้นะครับทุกคนซึ่งอาจจะยังไม่ค่อยเนียนเท่าไหร่นะครับเหมือนมืออาชีพนะครับก็แต่สำหรับความรู้สึกส่วนตัวผมว่ามันโอเคนะครับผมก็อยากจะให้ทุกคนช่วยตัดสินใจนะครับว่าผ่านไหมนะครับผมนะครับกับเทคนิคการตัดสีนะครับนี่นี่รอบๆก็ช่วยกันนะครับคอมเมนต์มานะครับผมว่าผ่านไหมนะครับ ครับผมก็นะครับเรียบร้อยไปนะครับสำหรับภารกิจนะครับตัดสีนะครับทาสีผนังของผมวันนี้นะครับผมใครมีเทคนิคดีๆอะไรก็สามารถคอมเมนต์นะครับบอกผมได้นะครับผมถ้าชอบคลิปนี้นะครับก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ออกไปให้เพื่อนๆดูด้วยนะครับส่วนใครนะครับที่มีคำแนะนำหรือคำติชมก็สามารถคอมเมนต์ไว้ใต้คลิปวิดีโอนี้ได้เลยครับผมหรือใครนะครับอยากให้ผมซ่อมหรือทำอะไรให้ดูเป็นแนวทางก็คอมเมนต์ไว้ใต้คลิปนี้เหมือนกันครับแล้วก็อย่าลืมกดติดตามพร้อมกับลูกกระดิ่งด้านล่างนี้นะครับเพื่อจะได้ไม่พลาดการแจ้งเตือนคลิปใหม่ๆสำหรับคลิปนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับ